เปิดจังไหนบ้านนี้35เนาะ แม่นบ่36,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นลายแฟนซีเด้อพี่น้องลูกสาวลายแฟนซีงามๆหายากได้ซุมื้อลายแฟนซีพี่น้องเนาะเป็นวัวสาวน้อยลายแฟนซียังกินนมอยู่ประมาณ6-5 เดือน6 เดือนเนาะโดยประมาณแต่ว่าแม่โค้งสร้างใหญ่พี่น้องบักใหญ่เลยลูกก็สิใหญ่กว่าแม่พุ่นล่ะผมว่า36เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองตัวนั้น2 2อย่างก็ละ24บ่ด้วยตัวใดก็ตัวนั้น โอ้ห่วยล่ะโอ้ย โอ้ยมาดุดก้นกันอ่ะโอ้บ่จูงวัวอ่ะ ตัวนี้36เนาะลูกเนาะแม่ลูกเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผมสวัสดีครับพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามมาเลยพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องโอ้ยตลาดแตกวันนี้พี่น้องสายแล้วยังแน่นอยู่คือเก่าพี่น้องเนาะ แต่เช้านี่แน่น ไม่มีที่ยืน สายมา ก็ยังแน่นอยู่พี่น้องเนาะควายหัวมันแน่นดีบ่ได้ขายพี่น้องได้ขายกันเยอะแต่ว่าวันนี้วัวเยอะพี่น้องเนาะ เวียดซื้อหลาย คนไทยซื้อดี สายเลี้ยงสายขุนสายเหนือมีครบพี่น้องเนาะอ่ะบ้านสว่างงัวงาม15พี่พาน้องออกสำรวจราคาพี่น้องรับชมกันวันนี้วัวเยอะ มาดูราคากันแม่ลูกผู้ใดเนาะสมงามพี่น้องเนี่ย วัวงามเพิ่นพี่น้องอุ้ย แม่ลูกลูกงามๆของผู้ใดเนาะนี่เนาะ เพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะ แม่บักใหญ่ลูกสาวงาม อ่ะไปเบิ่งวัวสายเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะสายเลี้ยงวันนี้สวยๆ งาม อันนี้มาขออนุญาตเพิ่นทางพี่น้องขออนุญาตลูก ขออนุญาตครับ เปิดตั้งไหนแม่ลูกนี่ครับ
แม่ลูกเปิด33ครับ
33,000แม่ลูกลูกโตแม่งามๆพี่น้องเนาะแม่ลูกแรกอยู่เนาะลูกเนาะ ลูกแรกเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามๆลูกเลี่ยมโตดีดีพี่น้องเนาะประมาณ 5-6 เดือนโดยประมาณลูกเพิ่นแม่สูงอยู่145บวกลบโดยประมาณนี่แม่เพิ่นพี่น้องเนาะลูกสาวงามๆเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงงัว ตัวนี้โคมนี้น่าสนใจพี่น้องเนาะ33เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองลูกสาวงามลูกสาวใหญ่ใหญ่ละเนาะลูกสาวเพิ่นเนาะเบิ่งท้ายลูกสาวเพิ่นงามงามเลี่ยมโตจัดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ ขออนุญาตทางนี้เด้อเบิ่งลูกมันโอ้ลูกงามพี่น้องเนาะเก่งคักลูกสาวเก่งคักพี่น้องเนาะ33เด้อพี่น้องเด้อ33อุ้ยราคาน่าต่อรองมากอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
เบอร์โทรน้ำเพิ่นครับ
โอ้นี่บ่ บ่
ขอเบอร์โทรเนี่ย
อ่ะตัวนี้เท่าไหร่เปิดตัวนี้นะ
ตัวนี้19,000
19,000เนาะเป็นแม่สาว19,000พี่น้องเนาะเป็นแม่สาวสายเลี้ยงเอาไปต่อยอดยังบ้านเต็มปันไดพี่น้องเนาะ19,000อันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
093
093
119
119
7655
7655เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจเอางัวไปเลี้ยง ชุดนี้ แม่สาว19แม่ลูก33เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม ระวังระวังระวังหัวโค้งหัวโค้ง <laughs> หัวโค้งหัวโค้ง เอ้าลืมตัวหนึงเท่าไหร่นั่น
ตัวนี้9,000
ห่วยบ่พอหมื่นตัวนี้ 9,000 บ่พอหมื่นพี่น้องเอ้ยนี่ 9,000 โอเคเป็นงัวโครงแม่แยกลูกมาเนาะ 9,000 เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ได้ลูกแล้วอ้าวขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่งต่อมาเบิ่งแม่สาวทางพี่น้องเนาะงัวหลายมื้อนี้พี่น้องเนาะงัวหลาย งัวหลายแฮงมาขออนุญาตเพิ่นทางพี่
ถ้ามาวินบาเดอร์เบล
<laughs> เป็นแม่สาวว่านี่พี่น้องมาถามราคาเพิ่น
ขายเขา17,000
แม่สาวเปิดจังไหนครับ
23,000
23,000เป็นแม่สาวใหญ่ๆ 23,000เลยพี่น้องสูงอยู่150บวกลบ แม่สาวโครงสร้างสุดยอดเลยพี่น้องเป็นโครงสร้างใหญ่แต่ว่าท่านเต็มบันไดพี่น้องเนาะ 23,000เลยพี่น้องตัวนี้บักใหญ่นี่พี่น้องเนาะ โอ้ยใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะตัวบักใหญ่พูดนะใหญ่สูงยาวอาดหลาดเลยพี่น้องเป็นแม่สาว 23,000 พี่น้องเนาะพูดนะ โอเคอ่ะปาครับปา 23,000 เชื่องหูของเพิ่นพี่น้องตัวน้อยเท่าไหร่ครับผม ตัวน้อย
ตัวนั้น15,000
15,000เนาะ15ตัวน้อยแม่สาวหน่อยตัวนั้น1,500เพิ่นเปิดไว้ 15,000 เพิ่นเปิดไว้ตัวนี้ 23,000 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง อ่ะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผมโอ้เพิ่นบ่มีเนาะเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเอามันๆครับผมขอบคุณหลายๆเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทรพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเพิ่มกดราคาให้พ่อพี่น้องรับชมกันมันแล้วบ่ครับ
มาแล้วครับแต่หกตัวแล้ว
โอ้ โอ้ได้6ตัวแล้วเพิ่นสิเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงครับไปซื้อ้
โอ
งัวหลวงงัวหลวง
ไปคุ้น งัวหลวงโอ้โครงการงัวหลวงเพิ่นอ่ะมันมาเด้อครับเด้อ
ขายของเก่าเขาเจ้าเดี๋ยวก็ซื้อไปแทน
โอ้ ซื้อไปซื้อมา
ครับ
ขายไปขายมาโอเคครับผมมันมาเด้อครับเด้อ
ม่วนที่ขายไปมัน เชิงบ่ติดมันสมบ่ติด
อ๋อก็เลยขายออกไปก็เลยมาซื้อแทนตัวที่มันเป็นตาเลี้ยงโอเคครับผมมาจากบ้านไหนคือ
มาจากอำนาจ
หัวตะพาน
อำนาจเจริญ
หัวตะพานอำนาจเจริญเด้อโอเคมันมานครับผมเพิ่นมาจากอำนาจเจริญหางัวไปเลี้ยงแทนโครงการหลวงเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวหลายหลายพี่น้องเนาะ งัวหลายงัวแม่ลูก งัวแม่สาวสองตัวนี่ งามๆพี่น้องเนาะเป็นงัวแม่สาวสองตัว อ่ะแม่สาวหน่อยมาขอเนาะเพิ่นได้ขายแล้วตัวนี้พี่น้องเพิ่นได้ขายแล้ว ได้ขายเบิดแล้วบ่ครับนี่ ยังตัวนี้บ่เปิดจังไดครับผม
20,000ครับ
20,000เพิ่นเปิดไว้เป็นแม่สาวพี่น้องเนาะยาวอาลาดต้นโตท้ายสูงอยู่140บวกลบโดยประมาณ 20,000เพิ่นเปิดไว้เนาะเพิ่นเปิดไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โตดำๆเพิ่นเปิดไปเท่าไหร่อ๋อขายไปเท่าไหร่ ขายแล้วเนาะตัวนั้นเนาะอ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผมโอ้เพิ่นบ่สะดวกเบิ่งราคาไว้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นราคาเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย <laughs> งัวส้นงัวส้น อ่ะ เบิ่งบรรยากาศ งัวมีทุกสายเลยพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อ อ่ะเบิ่งพี่น้องงัวใหญ่ๆเพิ่นก็มีพี่น้องเนาะเบิ่งงัวใหญ่ตัวนั้น งัวงามเพิ่นบ่มาผมเห็นงัวงามตัวนึงผมจะเข้าไปเบิ่ง อ่ะ งัวห้อยบ่ครับนี่ อ๋อบ่แม่นเพิ่น
ทีลากก็เสียกมันจะ
<laughs> สิลักเอาเสือกของผู้ใดมางามเนี่ยงัวงามสองตัวเพิ่น งัวงามสองตัวอ่ะ งัวใหญ่งัวงามแม่ลูกบ่ครับนี่ แม่ลูกแม่สมัยใหญ่สิเนาะ แม่สูง160บวกลบแม่ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่แห้ง แม่ใหญ่ครับขออนุญาตได้ครับผม โอ้แม่บักใหญ่ลูกสาวลายแฟนซีพี่น้องเนาะลูกสาวลายแฟนซีลูกสาวใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะลูกสาวเพิ่นใหญ่แล้วตัวนี้แม่แยกลูกแม่แยกลูกก็ใหญ่คือกันแม่โค้งสีบักตาลสุกใหญ่ๆพี่น้องเนาะแม่ใหญ่ครับ ตัวแยกลูกนี่เท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่แม่แยกลูกนี่ 25,500 เป็นงัวโครงสร้างพี่น้องเนาะแม่แยกลูกมาตัวนี้จึงแม่ลูกโคมนี่เปิดจังไหนบ้านนี่35เนาะ แม่นบ่36,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นลายแฟนซีเด้อพี่น้องลูกสาวลายแฟนซีงามๆหายากได้ซุมื้อลายแฟนซีพี่น้องเนาะเป็นวัวสาวน้อยลายแฟนซียังกินนมอยู่ประมาณ6 5 เดือน6 เดือนเนาะโดยประมาณแต่ว่าแม่โครงสร้างใหญ่พี่น้องบักใหญ่เลยลูกก็สิใหญ่กว่าแม่พุ่นล่ะผมว่า36เพิ่นเปิดไว้ให้เต้าเล่าตัวนั้น2 2อย่างก็ละ24บ่ด้วยตัวใดก็ตัวนั้น โอ้ห่วยล่ะโอ้ย โอ้ยมาดุดก้นกันอ่ะโอ้บ่จูงัวอ่ะ ตัวนี้36เนาะลูกเนาะแม่ลูกเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม เพิ่นบ่สะดวกเพิ่นหันหลังให้มาบ่เป็นหยังฮะให้ขายตัวนั้นยังบ่ตัวน้อยนั่น โอ้ขายแล้วเนาะแม่ลูกเพิ่นขายไปเท่าใดลูกตัวนี้
แม่น12,000
12,000อ๋อ5,700เพิ่นขายไปเลยพี่น้องอันนี้แม่นี่12,000 5,700เพิ่นขายไปแล้วอ้าวขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม เบิ่งบรรยากาศอันนี้คือสิแม่นงัวทองนะพี่น้องเนาะเพิ่นสะดวกให้บ่เถอะเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะเป็นงัวลายแฟนซีขออนุญาตถ่ายทำด้วยครับผม
เล่ว่าจะเอา65ครับพี่
โอ้กะ อยู่ตึกหรือไง
เนี่ยขอแล้วขอแล้ว
มาดู ค่ายข้องอะไร เอาดีๆ
<laughs> ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่ลูกตัวนี้
เอาเลยครับ 2,000ได้ไหม
เพิ่นกำลังต่อรองกัน
ไม่คุยอะ
เพิ่นต่อตัวใดต่อตัวนี้บ่เดี๋ยวนี้
ต่อยเลย
โอ้ โอ้ต่อเล่ต่อสายเล่
ชอบข้าวดิ ผู้หญิงชอบข้าวดิ
เพิ่นต่อสายเล่ ตัวนี้แยกลูก ตัวนี้แยกลูกบ่ลูกนี่ โอ้เพิ่นขายลูกไปแล้วพี่น้องเนาะเหลือแม่ เพิ่นแยกลูกไปไหมพี่น้องเนาะนมยังไข่อยู่เป็นงัวสายเลี้ยงเขาเปิดจังไดลูกแม่นี่
33,000ครับ
33แยกลูกไปไหมลายแฟนซีพี่น้องเป็นงัวลายแฟนซีหางงามงามท้ายสูงอยู่ประมาณ150บวกลบเลยพี่น้องเนาะ33เพิ่นเปิดไว้เป็นงัวแม่ลูกแรกยังสดๆอยู่พี่น้องเนาะแม่ลูกแรกยังสดๆอยู่เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง33อ่ะนี่คืองัวเพิ่นแม่เล่อยากได้เท่าใดสนะลูก
ได้16,500ครับ
16,500นี่แม่เล่ขาวๆนี่พี่น้องเป็นแม่เล่16,500เป็นแม่เล่สายเหนือพี่น้องเนาะเป็นสายเหนือเพิ่นนี่เป็นสายเล่พี่น้องเนาะ สายเล่เพิ่นนะนี่เป็นงัวเล่เพิ่นงัวมา จากทางเครื่องในทางที่โซนนี่พี่น้องเนาะเป็นงัว โซนเครื่องใน อ่ะ นั่นบ่ลูกมันลูก โอ้ลูกงามเนาะ โอ้ลูกเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องงามงามลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะให้ลูกดีแน่ <laughs> โอ้ยล่ะ ขายแล้วเป็นหยังคือมามักแต่ลูกมัน <laughs> นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องงามงามแม่เพิ่นเหลืออยู่33ลูกสาวหน่อย <laughs> มามักลูกสาวมัน โอ้หลังดีครับพี่น้องลูกสาวงามงาม
เอา30,000ไป
โอเคลูกสาวงามครับพี่น้องเนาะ
30,000
เพิ่นกำลังต่อรองเวียดกำลังมาต่อรอง ให้ลูกดีใจลูกงาม เป็นงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะถ่ายทำให้เบิ่งโดนๆเพราะว่า เพิ่นกำลังต่อรองกันบ่กล้ารบกวนเหลี่ยมตัวดีๆประมาณเดือนหนึงเนี่ยพี่น้องเนาะประมาณเดือนหนึง <laughs> มื้อนี้ควายงัวส้น2เทื่อแล้วพี่น้องเนาะ2เทื่อ
30,000ขาย
<laughs>
วัน
งามเพิ่นกำลังเบิ่ง เพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองเบิ่งเวียดกำลังต่อรอง เพิ่นให้เท่าใดแล้วล่ะลูก อ๋อเพิ่นเขาได้28เป็นงัวใหญ่ลูกอ่ะมันมาได้ลูกเด้อให้ได้ขาย เพิ่นกำลังขายเพิ่นกำลังขายอยู่พี่น้องเนาะ เป็นงัวโครงสร้างเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเข้ามา อยู่ในช่วงเอางัวงามเพิ่น บ่สะดวกให้ข้อมูลหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยผมเห็นงัว แม่ลูกแม่ขาวขาวลูกแดงตัวหนึ่งผมสิไปถ่ายทำให้พ่อพี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำ นายฮ้อยส่วนใหญ่เพิ่นจะบ่สะดวกมื้อนี้พี่น้องเนาะเพิ่นกำลัง ซื้อขายกันอยู่ล่ะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ 16,500 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง 16,500 เป็นสายซาโลเล่ เบิ่งงัวพี่น้องงัวหลายตลาดแตกวันนี้เชียงหวางขนาดสายแล้วยังมีงัวเข้ามาหลายอยู่พี่น้องเนาะยังมีงัวหลาย เดี๋ยวสิไปเบิ่งแม่สีเทาๆเด้อพี่น้องเนาะทางนั้นแม่เทาๆ อ่ะ
ปาดขายดีครับดีเนี่ยเกียรติไหมครับเกียรติไหม ออกมา 3 สอบปุ๋ยเบิดล่ะ
<laughs>
เหลืออยู่ นิดหนึ่งสิวัน2-3 ถุงนี่แหละเดี๋ยวเบิ้ง ปัดโทปัดโทปัดโทคือมือเป็นฝีเลยเนาะ
ขออนุญาตขออภัยเด้อพี่น้องนะเพราะว่า ผม ยืนอยู่บ่ทันได้ขยับพี่น้องเนาะขยับให้เดี๋ยวผมเห็นงัวตัวหนึ่งเพิ่นกำลังต่อรองกันผมบ่ทันกล้าไปรบกวนเพิ่น
ครับกับมาเด้อพ่อค้าแม่ค้านะครับ ให้เบิ้งไอ้ขายเกียรติแล้วเป็นตัวอย่างเราให้มาแล้ว200นะครับค่าธรรมเนียมมาขายเกียรติอยู่ในสนาม
บ่ทันกล้าไปรบกวนเพิ่น
สำหรับพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ยังบ่ชำระท่านได้ชำระค่าธรรมเนียม เปล่านำเงินมาชำระนะครับนอกจาก การมาค้ามาขายโคกระบือแล้วมีพ่อค้าแม่ค้า ที่มาร่วมให้บริการลูกค้าของเรา
อีหล่าอีหล่าใจเย็นๆลูก <laughs> ตัวนี้มันกวนพี่น้อง
ก็ให้นำเงินมาชำระค่าธรรมเนียมโดยด่วน
ยืนอยู่ตัวนี้มันกวนงัวหลายพี่น้องผมกำลัง
เบิ้งไอ้ผู้ขายเกียรติเป็นตัวอย่างนะครับเราขายเรามาชำระค่าธรรมเนียมแล้วขายดี
ยืน นี่อยู่งัวมันก็บ่ให้ผมไปอ่ะอย่างมาเบิ่งแม่ลูกตัวนี้พี่น้องเนาะ
ดี สัปดาห์หน้าที่ได้สอบปานมาพนะเกียรติกาได
สีเทาๆมารบกวนเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ
เอานะครับชำระค่าธรรมเนียมแล้วขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมแม่ลูกเขาเปิดจังไดครับผม
พอเสือลองมาจ่ายเบิ้งนะครับ
20,000ครับ
20,000ซื่อๆเนาะ
ครับผม
20,000ลูกผู้บ่คือ
ลูกแม่ครับ
โอ้ลูกตัวแม่เด้พี่น้องลูกตัวแม่สายเท่าเพิ่นเขาหล่นธรรมชาติแม่สายบามันเท่าลูกตัวแดงแล้วพี่น้องเนาะลูกแม่อย่างดีพี่น้องเพิ่นเปิดไว้20,000เนาะ
ครับผม
20,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้เดี๋ยวมาเบิ่งลูกมันพี่น้องมาเบิ่งลูกมัน เนี่ยลูกกำลังกินนมอยู่พี่น้องลูกประมาณ1เดือนนี่ลูกสาวหน่อยเพิ่นพี่น้องเป็นลูกสาวหน่อยเพิ่นสีแดงแล้วพี่น้องลูกแดงแล้วลูกมาแดงแล้วแม่สายเท่าจะให้ลูกแดงดีดีพี่น้อง 20,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเบิ่งอีกเทื่อนึงลูกสาวเพิ่นกำลังกินนมพี่น้อง นี่ลูกสาวน้อยๆอยู่พี่น้องเนาะเพิ่ง1เดือนโดยประมาณนี่เปิดไว้20,000ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยครับผม
093ครับ
093
4801
4801
093ครับ
093นะพี่น้องงัวสายเลี้ยงผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มสายเท่าแม่เท่าลูกแดงแล้วโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรไปไหนต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
ขอบคุณหลายๆมันครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นงัวงามทางพี่น้องเนาะผมสิ พาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งงัวสายเลี้ยงเพิ่นพี่น้องแม่ลูกกันบ่ แม่ลูกกันบ่ตัวนี้พี่น้องงามงาม งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะนี่ แม่นอนลูกยืนคือสิแม่นแม่ลูกกันมันเฝ้ากัน อ่ะ มาเบิ่งพี่น้องเนาะมาเบิ่ง งัวงามทางพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ลูกของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้ เพิ่นผูกไว้ อ่ะ
ไปเวียดนาม บ่เลยไปเวียดนาม
เบิ่งพี่น้องเนาะ อันนี้แม่ลูกกันบ่ครับนี่
ครับ
ขออนุญาตถ่ายทำนะครับผม
ครับผม
เปิดไว้จังไหนครับ
8,500 28,500
28,500 เป็นแม่ลูกลูกโตแม่
ครับ
ลูกงามแล้วพี่น้องแดงกว่าแม่จัดกว่าแม่แล้วลูกเก่งกว่าแม่เขาเอิ้นลูกเก่งกว่าแม่แล้วพี่น้องลูกประมาณ9 เดือน10 เดือนนี่แหล้วเนาะโดยประมาณ
ครับ
เขาบ่ทันได้เฮ็ดจังไดเนาะ
บอก
เขาบ่ทันเฮ็ดจังไดพี่น้องแต่ว่าแม่นี่ประมาณลูกสองเนาะ
ครับ
ลูกสองลูกสองเพิ่นใส่ไว้แล้วบ่
ใช่ก่อนครับ
ท่านผสมไว้แล้วบ่ครับ
อ๋อเพิ่นทับแล้วแม่
ทับแล้วเนาะแม่ทับแล้ว
ทับวางวันที่หานบ่ผ่านดอก
อ๋อน่าจะผ่านแล้วเนาะ
ทับแม่แบงกาดหัวดำๆเนาะ
โอ้ ใส่แบงกัดไว้ใส่แบงกัดไว้เด้อพี่น้องเนาะ
คำประกาศจากคอก1/4 นะครับเด้อ
นี่คืองัวแม่ลูกลูกแม่
1/4นะครับ
ซื้อสอง
ให้มาออกใบสัมผัสการซื้อขายแล้วก็
ได้สามเอาไปรุ่นเอาเนาะในทองเอาไปรุ่นเอาใส่แบงกัดไว้พี่น้องเนาะ
นำวัวไปส่งมอบนะครับที่
28เนาะเ
ครับ
1/4 ของที่ดวงฝากประกาศด้วยครับเด้อ
พิ่นเปิดไว้ 28,000 เด้อพี่น้องนี่คือราคางัวเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสเหรอ
มาเห็นใบสัมผัสการซื้อขายแล้วก็นำวัวไปส่งมอบ
จากอุบลครับตะการ
อุบลเนาะตาการบ้านใดเหรอ
รับสั่งอยู่หน้าคอกนะครับ
เออสะพือครับ
อ๋อบ้านสะพือตะการพืชผลบุราชธานีพี่น้องเนาะเพิ่นมาสายงัวอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้ได้บ่
087
087
132
132
2611
2611เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจเอางัวไปเลี้ยงเอาเขาคอกเขาฟาร์ม โคมนี่ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องได้ลูกแม่ลูกในท้องเอาไปรุ่นเอาอีกเพิ่นใส่แบงกัดไว้สายเนื้อไว้ โอเคเลยพี่น้องหน้าต่อรอง28เพิ่นมาจากสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานี บ้านสะพือบ้านบักใหญ่เด้เนาะ
ครับผม
โอเคเลย อันนายกเมืองหันคือสิมวนเนาะบ้านใหญ่ <laughs> เพิ่นเลือกตั้งนายกคือสิมวนบ้านใหญ่ๆ
ครับใส่กันไปใส่
ใส่กันไปแต่ไหนได้บ้านสะพือแหละเนาะบ้านใหญ่เนาะบ่มีบ้านใดมาแจมดอก
ครับ
แถวบ้านนายิวบ้านแดงบ้าน
ทรงยาก
ทรงย่างคือสิบ่มากวนดอกมันใหญ่ <laughs> ทางนั้นเนาะ
ครับผม
อันสะพือนี่ออกมาโอ้ทางนี้ก็มาโคกจานเนาะ
ครับ
บ่ทางนี้โอ้บ้านอันนั้นน้อยๆนี่บ้าน น้องรักกับสะพืออยู่บ่
ครับครับแม่น
น้องรักกับสะพือเนาะโอเคน้องรักกับสะพือเอ้า ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นละเนาะเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมแม่ลูกลูกแม่แม่ใส่แบงกัดไว้ผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงเขาคอกเขาฟาร์มโทรมาต่อรองได้พี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับผมสายเหนือโดยตรงเด้อตัวนี้สายเหนือ คำว่าสายเหนือคือเพิ่นใส่ว่าเอ้ามาพ่อยาคู่แล้วพี่น้องเนาะ ไปเพิ่นมาซื้องัวเอาไปเป็น ให้ ผู้ยากผู้จนเอาไปเลี้ยงเด้พี่น้องเนาะอันยาคู่นี่อาทิตย์ก่อนผมก็เห็นเพิ่นผม เห็นเพิ่นมาซื้องัวเอาไปท่านต่อเพิ่นว่าเอาไปเป็นทุนให้คนเอาไปเลี้ยงอยู่คอกอยู่ฟาร์ม
ครับซักซ้อมความเข้าใจก่อนออกจากสนามเด้อพี่น้องเด้อก่อนจะถึงเวลา9
เอาไปต่อยอดเพิ่นว่าประมาณนั้น
นาฬิกานะครับ9 นาฬิกาเป็นต้นไปยังคอยจะอนุญาตให้พี่น้องได้เดินทางออกจากสนามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ข้องห้อยบ่คือนี่ฮะ ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่นะครับเปิดไว้จังไดครับ
ให้เดินใต้ไปเด้อพี่น้องเดินใต้เด้ออย่าไปทางขวานะครับ
เปิดไป12,500ครับ
12,500 เป็นแม่สาวหน่อยเนาะ
ชิดซ้ายเบี่ยงซ้ายออกไปอย่าไปทางขวาเด็ดขาดบางท่านบางคนอาจจะบอกว่า
แม่สาวหน่อยประมาณ 7เดือนนี่แหละเนาะ 6-7 เดือนนี่แหละประมาณนั้นพี่น้องเนาะ
โอ้ยจุดยูเทิร์นคือไก่เลยพะนะ
12,500 แข้งขาดีดีพี่น้อง
บาดก็เลยอยากถามกลับว่า
แข้งขาดีน้ำไตกระชับดีดี
ท่านเดินทางมาจากบ้านท่านมาเส้นไหนนะครับ
ต้นโตดีพี่น้องเนาะยาวอาลาด
ไก่บ่ท่านครับ
หน้าหนาหย่อนๆแต่ว่าท่านเต็มปานใดเอาไปเติมเต็มเอาพี่น้อง
ทางมาจาก บ้านท่านถึงตลาดแล้วเนี่ยไกลหรือไม่ท่านก็ยังมาฮอด
12,500 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นงัว7 เดือนนี่แหละโดยประมาณ 6-7 เดือนเพิ่นว่าเนาะ
ยาวความมักง่ายยาวความสะดวกของเจ้าของไปที่ตั้งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต
ให้เคารพกฎจราจรกันทุกท่านทุก คนนะครับ
062
062
740
740
4489
4489เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองผู้ใดห้อยวุฒิตาการบ้านใดก็ฮือ
ห้อยวุฒการครับ ตะการครับผม
บ้านตาการเลยบ่หรือบ้านใด
บ่ครับไอ้ตำบลนาสมัยครับ
โอ้หน้าสมัยไรทงเฮานี่เนาะ หน้าสมัยไรทงเพิ่นมาจากตาการพืชผลบุราชธานีงัวงามหลายทางนี่เนาะมาโซนหน้าสมัยไรทงแถวบ้านค่ำบ้านใหม่คำเจริญบ่หรือหยังเนี่ยแถวนี้เนาะ
ไม่เจริญ
มันไม่เจริญเนาะโอเคได้มาจากโตครับมื้อนี้
ได้มาสองครับ
สองเนาะ
อยู่นำ
โอ้เพิ่นแยกไปขายนำตัวหนึ่งเนาะมันหมานเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมงัวงามเพิ่น12 500เสียตั้มสวัสดีครับเพิ่นได้งัวสายเลี้ยงมาเสียตั้มเพิ่นได้มาได้ขายแล้วเนาะตัวนั้นเนาะเหลือสอง แม่สาวทั้งสองเลยพี่น้องเปิดไว้จังได
32,000ครับคู่นี่
คู่นี้เลยเนี่ย52คู่นี้ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งน้อยโอ้32เนี่ย32มันคือเป็นตาสื่อเถอะพี่น้องเอ้ย32ถือตัวละ16พี่น้องงัวใหญ่เลยพี่น้องบ่แม่นงัวน้อยงัว10กว่าเดือนขึ้นไปแล้ว นะพี่น้องตัวนี้10กว่าเดือนตัวนี้การลองลงมานิดนึงแต่ว่าเพิ่นเปิดใส่กันโอ้น่าสนใจพี่น้องเนาะน่าสนใจน่าต่อรอง โอเคเลย32เนาะ32 2ตัวได้พี่น้องอ่ะเบิ่งแต่ทั้งหน้าก็งามแล้วพี่น้องเนาะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
061 ครับ
061
790
790
5518
5518เด้อพี่น้องเสียตั้มจากหัวตะพานอำนาจเจริญเอาเพิ่นได้แม่สาวสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้เพิ่นก็มาแล้วล่ะได้ขายแต่เมื่อวานนี่เกลี้ยง <laughs> เหลือ2ตัวโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม32เด้อพี่น้อง2ตัว32นี่งัวเพิ่นงามเด้อพี่น้องสูงอยู่ประมาณ140บวกลบตัวนั้นหนาดีน้อยแต่ว่าหนาดีพี่น้องโครงสร้างดีเหลี่ยมโตดี ถือตัวละ16พี่น้องเนาะถือตัวละ16 2ตัว32เพิ่น เปิดไปให้ต่อรองเอานี่คือรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ อย่างต่อพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขายงัวคึกคักพี่น้องมื้อนี้คึกคักแห้ง บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมออกสำรวจราคาวัววันนี้เอาประมาณในก่อนคลิปนี้เนาะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ